เฮ้ เอาละครับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในไปในรายการไปไหนวะตอนที่ไหนวะน่าจะเป็นตอนที่4ตอนที่5นะครับวันนี้เราก็จะมาเที่ยว ที่เขื่อนภูมิพลนะครับผม อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ วันนี้พอดีว่ามาเที่ยวกับครอบครัววันนี้วันสิ้นปีพอดีวันที่31นะครับผมก็เลยมาเที่ยวนะครับผมมาเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็ ไหนๆก็เที่ยวแล้วเก็บบรรยากาศมาฝากซะเลยดีกว่านะครับผมก็เลยมาที่นี่นะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเขื่อนภูมิพลเป็นอะไรเดี๋ยวก็นี่เลยครับผม ชึบ โอเคน่าจะรู้แล้วนะครับเขื่อนภูมิพลคืออะไรนะฮะผมไปตัดทีหลังเพราะตอนนี้ต้องรอรถตู้นะมารับนะเพราะว่าในวันช่วงวันที่31ถึง3มกราเนี่ยเขาไม่ให้รถส่วนบุคคลขึ้นนะดังนั้นต้องขึ้นรถตู้ไปนะฮะแล้วก็ขึ้นรถตู้ไปตอนนี้รอคนครบผมมาครอบครัวนะครอบครัวก็ประมาณเกิน5คนนะฮะผมยังไม่ได้นับเลยนะ คือรถตู้ส่งไปทางนู้นแล้วก็ ขึ้นมาแถวนั้นนะฮะโอเคเราไปเจอกันบนเขื่อนเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเรามาถึงด้านบนแล้วนะฮะโอเคเขื่อน อยู่นู้นนะเราจะเดินไปนะครับอาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะเพราะว่า ผมเกรงใจคนอื่นเขาถ้าพูดเสียงดังไปไม่ดีนะลองมาดูเทปแล้วเทปก่อนนะพูดเสียงดังมากเลย ใช้ไมค์อัดอยู่นะ ฮะโอ้โหเขื่อน นะมีเขียนว่าภูมิพลบูมิพล บูมิพล แดมเห็ดไม่ใช่ดิ อันนี้ก็มาถ่ายแล้วนะโอเคถ่ายรูปไปแล้วนะฮะมาดูรอบๆดีกว่า ไปดูดีกว่าว่าตรงนั้นมีอะไรกันบ้างนะฮะ โอ้เป็นตรงนี้เหมือนแอ่งเก็บน้ำนะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้ที่มีอะไรมั่ง มันเหมือนเป็นทางผ่านน้ำแล้วทีนี้มันจะส่งน้ำ หรือเปล่าวะมันคือมันปล่อยน้ำมาทางนี้หรือเปล่า ปล่อยน้ำมาทางนี้เหรอ
ใช่แบบนั้น
อ๋อโอเค
ที่จะลงชลประทานแล้วก็ทำไฟฟ้าอะไรเงี้ยผลิตไฟฟ้า อันนี้คือการตรงเนี้ยฝั่งกักเก็บน้ำ กักเก็บน้ำ
แต่
ที่ว่าน้ำ
ที่ผมเห็นในหนังสือมันเหมือนว่าน้ำมันไม่ใช่เป็นน้ำเหมือนตัวขับแล้วมันก็สร้างกระแสไฟฟ้าคือมันเป็นใช้แรงของแรงดันน้ำสร้างกระแสไฟฟ้า
ใช่ก็คือปล่อยน้ำฝั่งโน้นไง โรงงานก็เดี๋ยวลองไปดู
โอเคดู
โรงงานจะอยู่ฝั่งนี้โรงงานไฟฟ้า
อ๋อ คลิปนี้มีสาระขึ้นมาทันทีเลยนะฮะโอ้โหอย่างเยี่ยมเลยกู <laughs> ไป อันนี้ก็จะผ่านมาทางนี้นี่เป็นของกฟผ.นะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาควะ ไม่รู้อ่านนะเนี่ยเขาจะส่งน้ำจากฝั่งนู้นมาแล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็ใช้แรงดันน้ำมาสร้างกระแสไฟฟ้านะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ส่งรู้สึกว่าเขื่อนภูมิพลเนี่ยจะเป็นทางส่งเป็นว่าเป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าของส่วนทางภาคเหนือเลยก็ว่าได้นะถ้าข้อมูลที่ให้ผมให้ไปผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับนี่ครับนี่คือผู้เชี่ยวชาญ DMC ภาค 4นะครับเล่นจบหมดแล้วนะครับ
เอเซอร์หน้าด้วย
คุณโอม CP พันครับ
ครับให้เปลี่ยนแล้วเป็น
นะ
S พันแล้ว
ไอ้ปันเหรอมึงเปลี่ยนบ่อยจังวะ
ผมจะเอา H2R กันนะ H2R
แล้วตอนต่อไปนี่จะเล่นไง DMC ภาค 4อ่ะ
ยังไม่เล่นเลย ทำได้ผมเล่น
<laughs> ตอนนี้มาเล่นภาค 5อยู่นะฮะมาเล่นภาค DMC อยู่นะฮะ ผมเล่นภาค 4 อยู่สวยมันคือจริงๆไงผมอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาจริงมากกว่ามันสวยมากครับคือวิวทิวทัศน์เนี่ยถ้าใครเป็นคนพวกบ้านถ่ายรูปนี่ก็ เอากล้องมาแล้วถ่ายตรงนี้ผมวิวนะฮะทำเปเปอร์ขายแม่งเลยได้ดีนะ คนก็เยอะนะครับคนก็เยอะพอสมควรนะคือมันอาจจะไม่มีอะไรมากแต่ว่าความสวยงามนี่ผมให้เต็มเลยนะ
เพราะว่าไม่มีน้ำไหลออกไปเลย
เหรอ
มีน้ำไหลเบาๆมันก็หมุนเบาๆจริงๆน้ำไหลนะไหลนะน้ำมันไหลออกไปนะ
ที่จริงไอ ไหลมาที่จริงเขาผมไปอ่านหนังสือคือที่จริงเขาใช้แรงดันน้ำสร้างนะไม่ได้ใช้น้ำโดยตรงคือไม่ได้เปลี่ยนจากน้ำเป็นไฟฟ้า
ก็แรงดันน้ำนี่แหละจากท่อพวกนี้ไง
ใช้แรงดันน้ำเพื่อไปปั่นไดนาโม
พอเข้ามาปุ๊บแรงดันน้ำก็จะตกลงไป หา
หาตัวที่ตัวปั่นไฟตัวปั่นไฟไดนาโมปั่น
ไดนาโมปั่น เหมือนใบพัดอะตกไปใบพัดใบพัดก็หมุนหมุนหมุนก็ไปปั่นไอ้ generator ปั่น generator ก็ส่งมาตามกระแสพวกนี้ไป
ตกไปนี่แบบโคตรเสียวอ่ะ พ่อ
นะครับ
ไปนี่โคตรเสียวอ่ะ
ได้สาระเต็มๆนะครับผมก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะฮะ
ลุงแดงที่
เฮ้ไปดูส่วนอื่นบ้างแต่ตรงนี้สวยกว่านะฮะรู้สึกว่ามีล่องแพด้วยนะฮะ รู้สึกว่ามีล่องแพด้วยแพอยู่นู่นอยู่ตรงนู้นนู่นนู่น ซูมได้วะซูมชัดไปนี่แพอยู่ตรงนี้ นะฮะ เขามีลากแพไปด้วยนะ แต่ก็นั่นแหละ เราเคยไปลากแพอยู่แถวดอน
โคตรเย็นอ่ะ แล้ว
ตรงนี้ลมเย็นนะฮะ
ให้เราบังโทรศัพท์ตก
ตอนนี้แดดตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้ 9:50 จะ 10 โมงแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าอยู่แถวนี้ลมมันจะโหลมโกกเย็นๆถ้าลงไป ตรงนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะฮะใครอยากได้รูปโปรงใหม่นี่ก็เชิญเลยฮะตรงนี้ฮะโอ้โหมีหลายมุมที่ถ่ายได้มากนะครับผมมีทั้งมุมจะถ่ายวิวทิวทัศน์หรือจะถ่ายคนหรือจะ สามารถทำคือสามารถหาดีไซน์ไปถ่ายเปลี่ยนรูปโปรเฟซ IG อะไรได้เลยครับเพราะว่ามันสวยงามมากตรงนี้ฮะ นี่เดี๋ยว ไปหาดูตรงอื่นบ้างนะตอนนี้กล้องอยู่ผม <laughs> ถ่ายรูปเล่นๆก่อนนะฮะ โอเค ปิดรายการตรงนี้ดีกว่านะครับผมก็นั่นแหละนะครับสำหรับเขื่อนนี้ก็โอ้โหมันคึกคืนกันจังวะถ้าไม่ได้ยินเสียงขออภัยด้วยนะแหละมาปิดรายการแถวนี้แล้วกันเพราะตรงนี้น่าจะเป็น คือเราเดินมาจุดท้ายเนี่ยตรงนี้ถ้าลงไปปุ๊บก็จะเป็นพวกแพพวกร้านอาหารแหละก็ไม่มีอะไรแหละนะครับผมก็คึกคืนที่ผ่านนี้มันเพิ่งกลางวันนี้เนี่ย เพิ่งจะ10จะ11โมงแล้วมั้งนะช่วงนี้10:19เองเนี่ยถ้าใครอยู่ใกล้เราแวะจังหวัดตากนะก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับเพราะว่า อาจจะมาแวะนิดๆหน่อยๆมาหาลงถ่ายรูปเปลี่ยนรูปโปรวงอะไรก็ไม่รู้นะฮะวันนี้วันที่31แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะผมก็นั่นแหละคลิปนี้อาจจะลงช่วงวันเด็กนะครับ <laughs> นะฮะก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขตลอดปี 2560 หรือปี 2017 นะครับผม เรื่องดีๆก็ขอให้เก็บไว้ส่วนเรื่องร้ายๆก็นะครับผม เอาเป็นบทเรียนแล้วกันนะอย่าเพิ่งไปลืมมันก็เป็นบทเรียนว่าเฮ้ยเราอย่าไปทำสิ่งนั้นอีกนะสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ผิดพลาดไปนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดปีนี้นะแล้วปี 60 เนี่ยจะเป็นปีที่ช่องเราเข้าครบ 5 ปีพอดีนะครับผมอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษมานะก็นั่นแหละนะ แล้วก็ขอบคุณตลอด 2,000 ซับนะครับผมก็สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ สวัสดีปีใหม่ครับผม บ๊ายบาย